สวัสดีค่ะสาวๆแม่ค้าเมาท์มอยขอมาเมาท์มอยก่อนนอนนิดนึงแล้วกันนะคะ ก็เมื่อกี้เพิ่งจะมาร์กหน้าด้วยตัวมาร์กเต้าหู้เสร็จไปนะคะ แล้วก็ก่อนจะเข้านอนเนี่ยอย่างที่บอกคือจูนมักจะใช้ตัว Shiseido Aqualabel special gel cream ตัวนี้ค่ะ ในการ ทำการมาร์กหน้าอีกขั้นตอนหนึ่งก่อนนอน ที่จริงแล้วตัวนี้มันเป็นเจลที่เอาไว้ สำหรับในการบำรุงผิวเหมือนเป็นการเติมน้ำให้กับผิวนะคะ คือทาบำรุงเฉยๆก็ได้แต่ตัวจูนจะชอบใช้เหมือนเอามามาร์กเลย คือจะทาหนาๆหน่อยเนี่ยค่ะ หน้าตาเนื้อจะเป็นแบบนี้ เป็นเป็นเจลใสๆนะคะ คล้ายๆ คล้ายๆ ตอนแรกว่าคล้ายๆวุ้น แต่พอดูไปมามันคล้ายๆแป้งเปียก แต่ว่ามันไม่ได้หนืดเท่าแป้งเปียกค่ะ นะคะ แล้วก็จะให้ดูตัวจูนก็จะลง เมื่อกี้ลงไปแล้วชั้นหนึ่งนะคะ อันนี้ลงอีกชั้นหนึ่ง เพื่อให้มัน หนาขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง ก็พอกทิ้งไว้
ถ้าคุณจะบอกอะไรเขาได้ว่าเราจะทำยังไงกับชีวิตเรา คุณทำยังไงมาจนถึงประสบความสำเร็จตรงนี้ได้ คุณอยากจะบอกอะไรกับคนดูเชิญครับ
เนี่ยค่ะ โอเค ก็ ถ้าเราสาวมีตัวครีมบำรุงตัวตัวอื่นที่ใช้อยู่นะคะ ก็ลองเอามาใช้วิธีแบบจูนก็ได้ มันจะช่วยทำให้หน้านะคะ ฉ่ำแล้วก็ขาวใสมากขึ้น ไม่เชื่อลองดูแล้วก็จะเห็นผลตอนที่ตื่นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวแค่นี้เนาะง่วงมากแล้วดูหน้าสิตาจะปิดแล้ว เดี๋ยวเอาไว้เมาส์ต่อในคลิปอื่นแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ